โอ้ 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 เอ้ย พี่น้องเอ้ย ลูกข่อยแซ่บแฮง <laughs> พอแล้ว ซุปนั่น กินข้าว เอ้ย ไอ อ๋อ มักย่องขนาดปุ้น พู้น กินข้าวกับข้าวผัดปลาแซลมอน น้ำซุปยก <laughs> หมดเกลี้ยงถ้วยพุ้นพี่น้อง <laughs> โอ้ อร่อยป่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วครับลูก หมดแล้ว
ครับผม
อ่ะ ข้าว ข้าว เอาหม่ำ หม่ำข้าว หม่ำข้าว โอ้ โอ้ เก่งจังเลย กินข้าวเองด้วย ข้าวผัดปลาแซลมอน อร่อยจังเลย สวัสดีครับยัง ครับยัง สวัสดีครับยังลูก ใส่ปลาแซลมอนเยอะด้วย ข้าวผัดพี่น้อง ใส่ปลาแซลมอน พู้น โอ้ย เบิ่งมือลูกข่อย พู้น กินข้าวเอง เบิ่งท้องเพิ่น <laughs> ข้าวบักหลายนึง เพิ่นตักอ้อม อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย อ้ำลูก อ้ำ อ้ำเร็ว อ้ำเร็ว อ้ำ อ้ำ โอ้ เพชรโชคเก่งจังเลย <laughs> เอ้ย ไม่เอา ไม่เอาอย่างนั้นลูก หก หก นะ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาเบิ่งเพชรโชคกินข้าวเลยค่ะ นี่นะคะ ปลาแซลมอนใส่ปากนะ ปลาแซลมอนใส่ปาก อ้ำ โอ้ เก่งจังเลย เก่งจังเลย